ที่ Nusa Penida นะครับ เรื่องอาหารการกินด้วยลำบากนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราพักโรงแรมนี้ โรงแรมจะอยู่ในเขตชุมชน เดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะครับ มีอะไรกินบ้าง เริ่มจากนี่เลยตรงข้ามโรงแรม Sugar Daddy เป็นร้านไอติม homemade ครับ ร้านก็ง่ายๆ ดีไซน์เก๋ๆนะฮะ มีสารพัดไอติม แล้วร้านนี้ เท่าเทียบจากร้านอื่นนะ ผมว่าถูกครับ เดี๋ยวเสร็จจากร้านไอติมเราจะไปเดินไปตามถนนเนี่ยดูว่ามีร้านอะไรบ้าง นี่ราคาหนึ่งสกูปก็ประมาณหกสิบบาท ครับ สารพัดสารพัดสีเลย ดูว่าเราอยากจะกินรสอะไรบ้าง เมื่อวานเรากินอะไรไปไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยวนี้ต้องลองหน่อยนะ รสชาติหลากหลายฮะ อร่อยดีครับ อร่อยดี อ่า ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ เอาง่ายๆข้าวแกงหรอก มีไก่ มีปลาทอด ปลาทอดเด็ดมากครับ ปลาทอดเด็ดมาก นี่ผมมาลองแล้วแต่วันแรก บรรยากาศในร้านก็นั่งสบายๆ กินก็ไม่แพงมากครับ ที่นี่มาหาไม่แพง นี่อันนี้จะเป็น ร้านที่ผมสังเกตนะครับ จะเป็นร้านที่คนเยอะที่สุดในแถวนี้เลย เขาน่าจะมีอะไรเจ๋งๆอ่ะ แต่ผมยังไม่ได้มาลอง เดี๋ยวต้องมาลองก่อน อ๋อเดี๋ยวมี Happy Hour Buy one get one free อาหารก็จะน่าจะเป็นผสมผสานนะ ระหว่างอินโดนีเซียกับยุโรป ร้านนี้ครับ มีไอติม homemade นะครับนี่
เลเวลเวทอร่อยมาก
อร่อยมากเลย แต่นอกจากไอติมอ่ะเขาก็จะมีเหมือนอาหาร ยุโรปหน่อยนะ พิซซ่าเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย ร้านพวกนี้มันจะมีจุดอย่างหนึ่งครับ เขาจะมีดนตรีสด แต่เขาจะสลับกันเล่นครับ วันนี้ร้านนี้มี วันนี้ร้านนี้มี ไม่แข่งกัน อันนี้เป็นร้านในดวงใจผมเลย นี่ มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ ไก่ ไก่ย่างอร่อยมาก เกี๊ยวก็อร่อย แล้วก็มีต้มผักเขาเรียกจับฉ่ายนะฮะ จับฉ่าย ครับ เมนูก็มีตามนี้ แต่ร้านแถวนี้ทำกับข้าวนานๆ อันนี้เป็นแบบ local นั่งกินนะ ผัดมงผัดหมี่ผัดข้าวก็ว่าไป ติดกันนะก็จะเป็นของทอดโกเลงนี่ทอดทอดผัดผัด ก็น่าจะเป็นเต้าหู้ ใช่ไหมเต้าหู้ คล้ายๆปอบเปี๊ยะคล้ายๆอะไร ไข่เผือก เดี๋ยวต้องลอง เดี๋ยวต้องลอง นะครับ ส่วนร้านนี้จะเป็นพิซซ่าร้านใหญ่ที่สุดเลยครับ อร่อยมาก อร่อยจริง ได้มาลองแล้ว มีพิซซ่ามักกะโรนี สารพัดนะครับ เป็นอาหารยุโรป อร่อยครับ อ่า นี่ก็จะเป็น ซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่ง เออ ยังไม่ได้มาลองกินนะครับ เดี๋ยวต้องมาลองกินดู ว่ามีอะไรขายบ้าง ก็เหมือนกันครับ ก็จะมี ไก่ข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ย เออ ไก่ย่างไก่ทอด เออ น่าสนใจครับ น่าสนใจ อันนี้ก็จะมี เจ เอฟ ซี ฮะ คู่แข่ง เค เอฟ ซี ก็ขายทุกอย่างนะครับ แต่ก็เน้นเป็นไก่ทอดผมมาลองแล้ว ก็อร่อยดีครับ เจ เอฟ ซี ร้านพวกนี้จะอยู่ใกล้ๆกันหมดนะครับ จากโรงแรมเดินมาเนี่ยไม่ยาก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะ ชุมชนก็จะมีอยู่ประมาณนี้สำหรับส่วนนี้นะ ส่วนที่เราพักอยู่นะ นี่ครับ สตรีทฟู้ดก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นสเต๊ะไก่ นะครับ โอ้โห น่ากินมากครับ ไม่พลาดครับ ไม่พลาดเรา สเต๊ะ อายำที่แปลว่าไก่ เนี่ยเขาก็มีซอสอะไรเขาเลยนะ เนี่ยแล้วก็ ปิ้งร้อนๆเลย นี่อย่างร้านนี้ครับ โซโตะไม่รู้ว่าอะไร แต่รู้ว่ามีปลาเผาอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองชิมอาหารในร้านนี้ดู หน้าร้านก็จะมีปลาในตู้อย่างนี้ แล้วก็มี แบบเตาอย่างนี้เผาแน่นอน แล้วก็มีป้ายอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ไปชี้ๆเอา ลองดูครับ โอ้ยคาถา คาถาอะไรไม่รู้อ่า เรามาแวะลองอีกร้านหนึ่งครับ อันนี้จุดเด่นเขาก็จะเป็นปลาสดๆนะครับ เขาก็จะไปตกมา ผมเห็นว่าเขาถือเบ็ดมานะสวัสดีครับ เออพูดไทยได้ด้วย เขาก็ไปถือเบ็ดมาแล้วเขาก็เอาขึ้นมา อ่าเราก็มากิน เดี๋ยวมาลองดูกัน ตัวนี้ก็ ประมาณแปดหมื่นก็สองร้อยกว่าบาทนะสองร้อยกว่าบาท ก็ไม่แพงนะ